สวัสดีค่ะ ดูน้องโมแฮเนาะค่ะ พักตั้งแต่ 4 โมงครึ่งนะคะ น้องโมแฮ กินเกลี้ยงเลยค่ะ ต้นกล้วยสี่ต้นกินเกลี้ยงเลยเนาะค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ต้นกล้วยสี่ต้นเกลี้ยงหมดเลย ไม่เหลือเลยค่ะ กินเก่งเนาะค่ะ กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตเนาะค่ะ กล้วยก็ขอวัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขอกล้วยขอก้านพร้าวในวัด เบิ่งค่ะ เนาะค่ะ กล้วยอยู่หลังห้องน้ำเนาะค่ะ มาตัดให้โมแฮกิน พักวัดสงบค่ะ เงียบ เงียบสงบมากนะคะที่วัด มีแต่เสียงนกนะคะ โมแฮ สวัสดีจ้าหน่อยเร็ว สวัสดีสวยๆหน่อย สาวโมแฮ สวัสดีจ้าหน่อยเร็ว โมแฮก็จะเล่นนะคะ สวัสดีจ้า เสียงหน่อย สวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีหน่อยโมแฮ เร็วเร็วเร็ว โมแฮ สวัสดีจ้าหน่อย เบิ่งเนาะค่ะ กล้วยเนาะค่ะ กล้วยสี่ต้นเนาะค่ะ เมื่อคืนก็กินก้านพร้าวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็กินกล้วยเนาะค่ะ ฝากแม่ๆเนาะค่ะ เมตตาติดตามช่องเล็กๆของน้องโมแฮนี่เด้อค่ะเด้อ แม่ควรเว้าบ่เก่งเนาะค่ะ เว้าบ่เก่ง เว้าบ่เป็นเนาะค่ะ เล่นโทรศัพท์ก็บ่เก่งเนาะค่ะ เบิ่งน้องเนาะค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะค่ะ 9 ปี 8 เดือนแล้วนะคะ โมแฮได้ 9 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ โมแฮ 9 ปี 8 เดือนแล้วนะคะ สาวขี้อ้อนนะคะ เล่นดินเนาะค่ะ ใบไม้เต็มหัวเลยค่ะ ปัดก็ยากเนาะค่ะ เพราะว่าช้างโมแฮขนยาวแฮงค่ะ ใบไม้เพิ่นก็จะส้นอยู่ในนี่เนาะค่ะ ในขนเนาะค่ะ พักที่วัดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ นอนวัดก็ดีไปอย่างเนาะค่ะ เงียบสงบเนาะค่ะ บ่มีหยังมากวนเนาะค่ะ อาจารย์ใจดีนะคะ อาจารย์ใจดีมากเลย ให้หม่องพักหม่องเซาเนาะค่ะ มีพญาช้างสารด้วยเนาะค่ะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องโมแฮแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ